ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมก็ต้อนรับสู่เกม World of Subways 4 เช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็ผมไม่ได้เล่นเกมนี้มานานแล้วนะครับผมวันนี้ก็จะมาทำภารกิจนะผมอันนี้เป็นภารกิจที่ 4 ที่ภารกิจนี้มีชื่อว่า Emergency นะผม นะครับผมเป็นไงไปดูกันนะผมภารกิจ Emergency นั้นผมนะครับผม ก็เป็นของเอแมทซิลเวอร์นะผมเป็นเจ้าของภารกิจ Emergency นะผมโอเคคลิกไปเลย
There's really a lot happening here. Want to hear what I've been through? Must have been a year ago, sometime in the late evening. I was at the end station, Flushing Main Street. All of a sudden, there's mayhem on the platform. A pregnant woman went into labour and we had to act fast. We got ourselves permission from dispatch to start up an express service to the next hospital, nearest station. The train driver had to give it everything he got. At each bend and at each point, I thought the train was going to derail. But no, he was a hell of a driver. He knew exactly what he was doing. I tell you, this was really close. 1 second longer and... But we made it. Man, thinking about it, it's really unbelievable.
โอเคนะครับผม เขาบอกว่า อยู่ที่สถานี Flushing Main Street นั้นมีผู้หญิงท้องแก่นะใกล้จะคลอดนะครับผม ก็คือจะต้องไปที่โรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดนะผมก็คือสถานี Queensboro Plaza นะผมก็คือต้องไปที่สถานี Queensboro Plaza โดยใช้รถด่วนแบบ Express นะผมโดยไม่สนใจไอ้พวก ป้ายจำกัดความเร็วนะผม แล้วก็ใช้ความเร่งความเร็วเต็มที่นะผม แต่ว่ายกเว้นความเร็วจะต้องชะลอนะผมเฉพาะในช่วงโค้งและ ไอจุดสับรางนะผมโดยต้องใช้ ความเร็ว 19 ไมล์นะครับผมแต่ส่วนโค้งต้องใช้ ส่วนโค้งเยอะๆก็ต้องใช้ความเร็วนะครับต้องใช้ความเร็วจำกัดนะครับผมโอเค โอเคนะผม ข้างหน้าน่าจะเป็นจุดสับรางนะครับผม โอเคใช้ความเร็วตามปกตินะครับผม ต้องไปนะครับต้องไปที่สถานี Queensboro Plaza ให้เร็วนะให้เร็วที่สุดนะครับผม ไม่ต้องสนใจความเร็วนะ เมื่อถึงสถานีปุ๊บก็กดตัว Q เพื่อเปิดหวีดนะครับผมไม่ได้ก็จะผ่านสถานี Match Bullet Point นะครับผม ได้กำลังผ่านสถานี 111 Street นะครับผม โอเคถึง เนินลงนะครับผม ตอนนี้กำลังลงเนินนะผมก็ชะลอนะ เพราะว่าข้างหน้าจะเป็นโค้งนะ เพื่อจะผ่านสถานี 103rd Street นะครับผม โอเคนะครับผม โอเคครับ โอเคกำลังจะผ่านสถานี 90 Street นะครับผม โอเคนะผมกำลังผ่านสถานี 82nd Street นะครับผม โอเคเตรียมตัวชะลอนะผม โอเคนะครับ ข้างหน้ามีจุดสับรางอีกนะ ตอนนี้เหลือเวลาอีก11นาทีนะครับผม ต้องเร่งความเร็วเต็มที่ต่อไปนะครับผม โอเคนะครับผม เราจะต้องซิ่งไปนะครับ นะครับผม แล้วกำลังผ่านสถานี 40 Street นะครับผม ต้องชะลอนะเดี๋ยวผมต้องชะลอนะครับผมเพราะว่าข้างหน้าจะเป็นโค้งนะผม ก่อนที่จะผ่านสถานี 33rd Street นะครับผมอุ้ย เฮ้ยข้างหน้าสัญญาณไฟแดง โอเคต้องชะลอนะ ตอนนี้เวลายังเหลือเยอะนะผมเหลือประมาณ7นาที เหลือประมาณสัก6นาที48วินาทีนะผม รอให้มันไฟเขียวก่อนนะ โอเคไฟเขียวนะ โอเคนะครับผม โอเคนะผม เรียบร้อยนะผมพาผู้หญิง ที่กำลังท้องแก่นะผมไปที่โรงพยาบาลเรียบร้อยนะครับผมโอเค ในการทำภารกิจเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับผม นะมันต้องดูสัญญาณนะครับผม โอเคสำหรับคนใดก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมและที่สำคัญก็คืออย่าลืมกดรูประฆังด้วยนะครับผมเมื่อผมอัปโหลดคลิปใหม่มาคลิปใหม่ก็จะมาแจ้งเตือนถึงคุณทันทีนะครับผมคลิปใหม่มาทุกวันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ